มันอยู่บนตึกนะ
Spot an enemy.
ไปเลยเพื่อนมันล้มอยู่บน
มาแล้วมาแล้วเพื่อนมันลงไปแล้วกระโดดไปแล้ว อยู่แถวข้างหลังบ้าน
Spot an enemy.
รับทราบแล้ว สวยลี่ มันดึงอยู่หรอ
โอ้ยเจอว่ะ ข้างล่าง ข้างบน
ลงไปมีคนบินมาลิฟต์
ล้มล้มคนนึง ยิงเลย
ตายแล้วตายแล้ว
เออ
ช่วยหน่อย ตายแต่ตัวตั้งโล่แป๊บนึง
Is down.
เอากูเนี่ยดาวแม่งกูต้องโดนนี้เลย
Spot an enemy.
หายไปไหนแล้ววะ
คนก็มากันเลยเนี่ย
Is eliminated. Please pick up my respawn coin. Thanks.
โอ้ย โอ้ยหงุดหงิดโว้ย เหลือหลายคนจังวะ
ไม่มีเหี้ยอะไรให้หลงเลย มันจะทำยังไงก็ต้องทิ้งยูโฟ ให้เราตาย ใครจะชนะมันก็ฮิวดิ
ก็ต้องกูสิวะ อะไรของมันวะ
ยาว
ฮะไอ้เหี้ยคนเดียว เหลือคนเดียว
แล้ว
Marked.
มันได้
เฮ้ยมี คนขับรถมา
Rifle fast extended magazine.
รอมันลงมาเก็บ มันจะขับมาเก็บแน่เลย
คนบิน ตรงบ้านเรา
เดี๋ยวเรารีบอยู่ตรงตู้ชุบ
Spot an enemy.
ตายหมด
โอ้ยกูกำลังเลง
ออกแค่ปืนพอแล้วกู
โอ้วันนี้เกวันนี้ ปืนบินด้วย
ควายที่ห้าวครับ
เฮ้ยมีคนมีปืนใหญ่
ควายที่กระจอก
มาแล้ว
ใช่
Is down.
โอ้ แม่งทำไร
ที่อยู่คนละบ้านกันหรอ
Is eliminated. Please pick up my respawn coin. Thanks.
คนข้างบนมันพุ่งมาแล้วนะ
เฮ้ยเฮียมีคน
Spot an enemy.
อยู่หลังหิน มีอาร์คลิป เฮ้ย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 เสียงเดินอยู่บ้านข้าง
Spot an enemy.
ขึ้นเดิน เจ็บมาก
Is down.
ใครจะไปเห็นว่าอยู่มุมของ
ตายหมด
ได้อาร์คยังไม่ทันจะได้ใช้อาร์ค